สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวสนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ สอนสนับสนุนบุตรหลานชาวไร่อ้อย ร่วมโครงการทุนปริญญาตรีเรียนฟรีมหาลัยชั้นแนวหน้า เพื่อเป็น Smart Farmer Young Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ ใส่ใจคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งจากโครงการทุนเรียนปริญญาตรีเพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ Smart Farmer ที่นายเสริมชัยศรีอ่อนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่มีนโยบายออกมานะครับ เพื่อให้บุตรหลานหรือว่าเกษตรกรได้รับทุนการศึกษาจำนวน 270 ทุนนะครับ ดังนั้นนะครับทางสอนนะครับ ก็ขอสนับสนุนให้บุตรหลานของพี่น้องชาวไร่อ้อยเข้าร่วมโครงการทุนปริญญาตรีเพื่อเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือที่เรียกว่า Smart Farmer Young Smart Farmer นะครับ รับทุนจำนวน 270 ทุน ระยะเวลาเรียน 2 ปี เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนางานด้านเกษตรกรรมยุคใหม่นะครับ เพื่อนำมาพัฒนาชุมชน นำองค์ความรู้มาพัฒนาชุมชนนะครับ อนาคตพยากรณ์และกำหนดได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะการพัฒนางานด้านเกษตรกรรมให้เข้มแข็งด้วยการนำความรู้และเทคโนโลยีมาประยุกต์อย่างเหมาะสม มีความสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนต่อส่วนรวมและประเทศชาตินะครับ ซึ่งการรับทุนเรียนนี้นะครับ จะเรียนที่มหาลัยระดับชั้นแนวหน้าของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่จะต้องมีนะครับของผู้ที่จะสมัครเข้ารับทุนนะครับ เป็น Smart Farmer หรือ Young Smart Farmer ที่มีการขึ้นทะเบียนไว้แล้วกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส ขึ้นไปนะครับ ไม่จำกัดสาขา 3 ไม่จำกัดอายุนะครับ 4 มีความเข้าใจมุ่งมั่นและตั้งใจในการเป็นเกษตรกรหรือผู้ประกอบการด้านการเกษตรนะครับ 5นะครับ มีการทำเกษตรกรรมและอาชีพที่เกี่ยวข้อง กับเกษตรกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง การเรียนนี้นะครับจะเรียน ที่มหาลัยระดับชั้นแนวหน้า3มหาลัยใหญ่ๆ คือ 1 มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่กำหนดเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 เริ่มเรียนพฤษภาคม 64 นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ เปิดรับสมัครสิงหาคม 63 ถึงกันยายน 63 นะครับเริ่มเรียนพฤศจิกายน 63 นะครับ มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เปิดรับสมัครพฤษภาคม 63 ถึงมกราคม 64 เริ่มเรียนมีนาคม 64 นะครับถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ขอสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหรือลูกหลานของท่านรับทุนเรียนฟรีนะครับมหาลัยดังเพื่อนำองค์ความรู้มาพัฒนาชุมชนพัฒนาด้านการเกษตรนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ